ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย เราเรียนรู้อะไรบ้างจากกาลสมัยของมนุษย์ บทเรียนอันทรงคุณค่า ให้ข้อคิดอะไรแก่เราในการดำเนินชีวิตในภายหน้า และเรากำลังจะได้รับบททดสอบอะไร ในยุคสมัยที่กำลังจะมาถึงนั้น คุณเคยคิดที่จะวางแผน เพื่อให้ชีวิตสวยงามกว่าที่เคยเป็นมา หรือจะแค่ใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์จนลมหายใจสุดท้าย เรามาร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว แต่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลังกันเถอะ แล้วเรื่องอะไรที่จะน่าจะบันทึก มีหลายเรื่องที่น่าบันทึก เช่นเรื่องการเรียนการทำงานชีวิตรัก หรือแม้แต่การสูญเสีย เพราะไม่ใช่ทุกวันที่ผ่านเข้ามา จะมีแต่เรื่องดีๆที่จะให้บทเรียน อันทรงคุณค่าแก่เราและชนรุ่นหลัง บางครั้งการสูญเสียกลับให้คุณค่ามากกว่า เพราะจะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่สำคัญและไม่สำคัญกับชีวิตของเรา เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านอยู่ร่วมกัน อยู่ที่เราจะให้คุณค่ากับด้านใดด้านหนึ่ง แต่ทั้งสองด้านก็ยังต้องอยู่ร่วมกับเรา ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคน หากเราดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาที่ว่า ทุกสิ่งเกิดแล้วย่อมทรงคุณค่าในแบบของตัวมันเอง ทั้งเรื่องดีและไม่ดี บันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว อาจให้ข้อคิดแก่คนรุ่นหลัง ในแง่ของการเป็นบทเรียนที่กล่าวไว้ว่าถ้าเดินไปแล้วจะได้รับผลเช่นนี้ เมื่อเราจะเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว อันทรงคุณค่าแก่ชนรุ่นหลัง ย่อมต้องมีหลักการหรือทฤษฎีบางอย่างที่ควรค่าแก่การศึกษาและจดจำ เราจึงขอนำเสนอทฤษฎีทางฮวงจุ้ย อย่างวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร เพราะทั้งสองวิชานี้ สามารถเรียนรู้ได้ง่ายและปรับใช้ได้หลากหลายมุมมอง แล้วแต่บุคคลจะนำไปใช้งาน เช่นในแง่เชิงสถาปัตยกรรมจะมองถึงการวางแบบแผนผังของอาคารสถานที่ ส่วนในแง่เชิงงานช่างฝีมือ จะสามารถระบุเวลาลงมือกระทำการอันเป็นมงคลแก่บุคคลและสถานที่ หากจะมองในส่วนของราชการแผนกโยธาและผังเมือง ก็จะให้ภาพรวมของเมืองว่าควรจะพัฒนาไปทิศทางใด เพื่อรองรับความเจริญแห่งอนาคต ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยที่เรากำลังจะนำเสนอ ให้ใช้เป็นหลักในการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว คือวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร
ทั้งวิชาดาวเหิน และวิชาทิศอสูร จะให้ข้อมูลในแง่ของมิติด้านเวลาและพื้นที่
ช่วงเวลาที่จะให้ความสุขกับตัวเองคือเวลาที่เราเข้าใจโลก เพราะสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกหลอมรวมเป็นอันเดียวกับธรรมชาติ ภาษาฮวงจุ้ยจะใช้คำเรียกที่ว่าการขี่กระแสความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ภาษาสมัยใหม่จะใช้คำว่าลมใต้ปีกนั่นเอง
เราทุกคนต่างมีเวลาน้ำขึ้นเป็นของตนเอง หากเราสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาดังกล่าว จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายและเบาสบาย เวลาน้ำขึ้น หรือก็คือเวลาที่พลังงานของเรามีอย่างล้นเหลือ ที่จะกระทำสิ่งที่มุ่งหวังจนสำเร็จได้โดยง่าย แล้วเราจะรับรู้และเข้าใจถึงเวลาทอง นี้ ก็ผ่านการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
ทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้ศึกษาโหราศาสตร์จีน หนึ่ง หยินหยาง สอง สี่ฤดูกาลบวกหนึ่งศูนย์กลาง สาม ยี่สิบสี่ ทิศทางหรือขุนเขา สี่ เบญจธาตุ สามวงจร ห้า ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า ภาคีพิฆาต หก ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตร หกจุดหนึ่ง ภาคีไตรภาคี หกจุดสอง สามหมวดห้าธาตุ หกจุดสาม ชงเฮ้งไห่ผัว แผนผังเรื่องราวของพื้นที่จะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ หนึ่ง หยินหยาง สอง สี่ฤดูกาลบวกหนึ่งศูนย์กลาง สาม ยี่สิบสี่ ทิศทางหรือขุนเขา และสี่ เบญจธาตุ เป็นหลักการพื้นฐาน
ส่วนแผนผังเรื่องราวของบุคคลจะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ ห้า ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า และ หก ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตร เป็นหลักการพื้นฐาน ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
เมื่อเราทราบทิศทางทั้ง ยี่สิบสี่ ทิศแล้ว ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในภาพ ยี่สิบสี่ ทิศนี้ ก็คือหัวข้อหนึ่งที่เรียกว่า สามหมวดห้าธาตุ ซึ่งเป็นหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีนอย่างหนึ่งที่สำคัญ ที่เราควรจะเข้าใจและจดจำให้ได้อย่างแม่นยำ ดังนี้ เราใช้เรื่องสามหมวดห้าธาตุเป็นหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมความเป็นมงคล ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถดูแลใส่ใจความสะอาดและความสว่าง บริเวณพื้นที่ในส่วนนักษัตรแม่ธาตุของที่อยู่อาศัย ที่เข้ากันกับดวงชะตาหรือปาจื้อของท่าน ทิศทั้ง ยี่สิบสี่ ประกอบด้วยสามส่วนหลักได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง สิบสอง นักษัตร ส่วนที่สอง สิบต้นฟ้าและ ส่วนที่สาม แปดกว่า สำหรับเรื่องสามหมวดห้าธาตุ สามารถเกิดปฏิกิริยากับสิบต้นฟ้าหรือสิบสองกิ่งดินก็ได้ หมายความว่า เราสามารถออกคำทำนาย โดยยึดดิถีคือสิบต้นฟ้า เป็นเกณฑ์ทำนายที่ละเอียดมากขึ้นก็ได้
ตัวอย่าง ปฏิกิริยาระหว่าง สิบสอง กิ่งดิน ฮักชงเฮงไห่ผัว ส่วนปฏิกิริยากับ สิบ ต้นฟ้า รายละเอียดจะอธิบายต่อไป สำหรับเนื้อหาขณะนี้ เราจะทำความเข้าใจในเรื่องปฏิกิริยาของนักษัตรทั้ง สิบสอง ก็คือเฉพาะแต่ละนักษัตรก่อน เป็นอันดับแรก ก่อนจะเข้าเรื่องสามหมวดห้าธาตุ มีเรื่องหนึ่งที่ควรทำความเข้าใจ คือกฎไตรลักษณ์ ที่ว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของสามหมวดห้าธาตุ แต่สำหรับเรื่องสามหมวดห้าธาตุ จะเพิ่มเติมในส่วนดับไป คือให้รายละเอียดที่มาจากผังเหอถู และสภาวะหยินหยาง ได้แก่ส่วนที่เหลือและสะสมไว้ที่ศูนย์กลาง
โดยจะกลายเป็นสงบนิ่งและสะสม และรอรอบถัดไปเพื่อกำเนิดใหม่อีกครั้ง
ไตรทิศกับไตรภาคี หัวข้อที่ต้องเข้าใจซึ่งพอจะผ่านตามมาบ้างแล้วก็คือ คำว่าไตรทิศกับไตรภาคี
จากเรื่องวิชาทิศอสูร ไตรทิศทั้งสี่คือพื้นที่ในแต่ละทิศทาง เช่นพื้นที่ธาตุไฟ ครอบคลุมนักษัตรมะเสง งูเล็ก มาเมีย ม้า และมาแม แพะ
ไตรภาคี
ส่วนไตรภาคีที่ผ่านมาเราใช้คำว่ากลุ่มนักษัตรนั่นเอง ชวดมะโรงวอก ฉลูมะเสงระกา ขานมะเมียจอ เถาะมะแมกุล
เทคนิคการจำไตรภาคี ให้ท่องสิบสองกิ่งดินตามแนวตั้ง หนูวัว เสือ กระต่าย
เมื่อจำได้แล้ว ต่อไปคือส่วนที่ต้องทำความเข้าใจ ตามหลักการสามหมวดห้าธาตุ ดังนี้ หนึ่ง หมวดความรักหรือแม่ธาตุ สอง หมวดอำนาจหรือพาหะ สาม หมวดเงินทองหรือขุนคลัง
หลักการสามหมวดห้าธาตุ แยกประเภทสิบสองกิ่งดิน ตามห้าธาตุหรือสถานะดังนี้ กุลชวดเป็นธาตุน้ำ มะเสงมะมีเป็นธาตุไฟ ขานทอเป็นธาตุไม้ วอกระกาเป็นธาตุทอง มะโรงจอฉลูมะแม่เป็นธาตุดิน
หากเราจะอธิบายสามหมวดห้าธาตุแบบสมัยใหม่ ก็คือ แบบที่หนึ่งเปรียบไตรภาคี ได้กับหลักการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่ากลศาสตร์ หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุและยานพาหนะ แบบที่สองเปรียบไตรภาคี ได้กับหลักการทางธุรกิจผลิตและแปรรูปอาหาร และ แบบที่สามเปรียบไตรภาคี ได้กับชีวิตเกิดดับของมนุษย์ โดยแบบที่สาม สามารถขยายความได้เป็นสิบสองวงจรเกิดดับและวิญญาณ คำว่าวิญญาณในที่นี้ จะหมายถึงทารกยังอยู่ในครรภ์มารดา
ซึ่งไตรภาคีแบบที่สามขั้นสูง ต้องทำนายโดยอ้างอิงจากดิถี หรือจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยารวมกับสิบต้นฟ้านั่นเอง ซึ่งจะอธิบายขยายความดังนี้ แบบที่สอง ไตรภาคีกับธุรกิจสมัยใหม่
หลักการสามหมวดห้าธาตุ ที่ทำให้ธุรกิจยุคใหม่ เป็นไปตามหลักไตรภาคี ก็คือการมีระบบทำงานเป็นขั้นตอน ดังนี้ จุดเริ่มต้นคือปัจจัยการผลิต จุดสูงสุดคือหัวใจของแต่ละธุรกิจ และจุดสะสมคือศูนย์รวมสินค้าและบริการ
ตัวอย่างธุรกิจตามธาตุต่างๆ ธุรกิจธาตุน้ำ เช่น แปรรูปอาหารทะเลกระป๋อง การทำประมง เรือหาปลา การเงินและธนาคาร ค้นคว้าวิจัยทดลอง นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์
ธุรกิจธาตุไฟ เช่นอุตสาหกรรมบันเทิงและความงาม ส่งเสริมภาพลักษณ์ โทรทัศน์ภาพยนตร์ การจัดประกวดความงามและความสามารถ แบตเตอรี่และ solar energy ธุรกิจธาตุไม้ เช่นอุตสาหกรรมป่าไม้ อุตสาหกรรมผลิตกระดาษ สื่อสิ่งพิมพ์และวารสาร หนังสือและเครื่องเขียน การศึกษาและอบรมความรู้
ธุรกิจธาตุทอง เช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ การผลิตอาวุธ การทำเหมืองแร่ ทองคำและโลหะมีค่า การทหารและสงคราม นอกจากนี้ การตีความตามหลักไตรภาคี ยังสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายลักษณะ เช่นการทำงานภายในองค์กร สามารถแยกเป็นแผนกตามความรับผิดชอบ